สภาลาวได้ประชุมกันพูดถึงปัญหาของเศรษฐกิจ จะดึงหนุ่มสาวแรงงานลาวกลับประเทศที่มาทำงานในประเทศไทย จะดึงกลับไปเพื่อจะเป็นแรงงานของประเทศลาวนั่นเอง ว่าประเทศลาวมีความยุ่งยาก เงินเฟ้อ เศรษฐกิจตกต่ำ ค่าใช้จ่ายแพง และหนุ่มสาวไม่เรียนหนังสือ เพราะความยากจน ข้ามมาทำงานในประเทศไทย บอกให้พ่อแม่ได้ดึงลูกหลานกลับมาประเทศลาว สภาลาวบอกว่าจะพยายามแก้ปัญหาเศรษฐกิจในประเทศ เงินเฟ้อ ค่าแรงน้อย จะพยายามทำให้ได้ ทำให้ดีขึ้น คือประธานสภาพูด และ สส. หญิงพูดว่า ถ้าเงินกีบของลาวอ่อน เศรษฐกิจของเราตกต่ำ ไม่มีเสถียรภาพ จะดึงผู้ประกอบการที่ไหน เขาก็ไม่มา เงินเราก็ไร้เสถียรภาพ ถ้าเราไม่แก้ไขจุดนี้ก่อน สส. ชายบอกว่า ในลาวเปรียบเทียบนักท่องเที่ยวในประเทศไทยกับลาว แตกต่างกันมาก ทั้งๆ ที่ประเทศอยู่ใกล้เคียงกัน ว่าอย่างนั้น และก็เสนอให้ทำทัวร์เชื่อมโยงกับประเทศไทย ประเทศลาว เวียดนาม และประเทศต่างๆ นี่คือข้อเสนอของเขา งั้นก็ดูสิครับว่านักท่องเที่ยวประเทศไทยมีมากเท่าไหร่ ดูกันเลยครับ
สุดครับวันนี้นี่ครับ ร้านขายน้ำมะพร้าวครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ เสียงดังจริงๆ ครับ <laughs> ด้านนี้เป็นกรุ๊ปทัวร์ เป็นทัวร์ฝรั่งครับ โอ้โห ปาติโท วันนี้มาเป็นทัวร์ครับ เป็นทัวร์ฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทย โอ้โห เยอะจริงๆ เยอะจริงๆ วันนี้ครับ นี่ครับ ย่างเต็มนะครับ
คำแนะนำ ถ้าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้กับประชาชน ก็ต้องทำให้เศรษฐกิจค่าเงินสูงขึ้นก่อน ถ้าหากจะให้หนุ่มสาวประชาชนกลับมาทำงานในประเทศของตน ค่าเงินต้องสูงขึ้นและเศรษฐกิจก็ต้องดีขึ้น ถ้าไม่อย่างนั้น เขาใช้แรงงานอยู่ที่ต่างประเทศได้มากกว่าในประเทศของตนเอง เพราะการดำรงชีวิตค่าใช้จ่าย ซื้อข้าวของต่างๆ มันก็แพง แต่ค่าแรงจะเทียบกับทำงานในต่างประเทศไม่ได้ ยากครับ อย่างนี้ทำยาก สภาลาวพูดว่าแรงงานลาวมาในประเทศไทย 200,000 กว่า โดยที่ไม่สนับสนุนให้มาทำงานในประเทศไทย อันนี้อยากจะบอก อยากจะแนะนำว่า แรงงานในประเทศของตน ออกไปทำงานต่างประเทศ เพื่อจะนำเงินเข้ามาในประเทศของตนเอง ให้ประเทศของตนมีรายได้ มีอะไรดีขึ้น ทั้งความรู้และเศรษฐกิจจะดีขึ้น ความรู้ที่ได้มา มาสร้างสรรค์ มาแก้ไข มาปรับปรุงประเทศ อยากให้หันมามองและคิดว่าการปกครองในประเทศ เช่น การดำเนินงานนี้ การวางแผนนักท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแบบปลอดภัย สบายใจ ทำได้ไหม และส่งเสริมภาคการเกษตร ทำให้สินค้าวัตถุดิบมีราคาสูงขึ้น นำมาแปรรูป ทำให้มีค่าขึ้นมาอีก จะได้ส่งออกได้ และคนในประเทศก็จะได้ซื้อกินซื้อใช้ด้วย โดยจะไม่ได้นำสินค้าจากต่างประเทศเข้ามา แต่ต้องเน้นคุณภาพในการผลิต เพราะผลิตสินค้าวัตถุดิบปลูกเองไม่ได้ซื้อเข้ามา ราคาขายของสินค้าที่ผลิตออกมานั้น ก็ขายในราคาไม่แพง แต่ก็อาศัยขายได้จำนวนมาก จำนวนเยอะๆ ราษฎรก็มีรายได้ ภาครัฐก็มีรายได้ ดังนั้นเศรษฐกิจก็ต้องดีขึ้น ประชาชนก็มีความสุข ประเทศก็แข็งแรงขึ้นครับ